ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะใช้โทรศัพท์มือถือแบบธรรมดาธรรมดาเครื่องหนึ่งก็ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับชำระค่าไฟฟ้า นครหลวง นะฮะซึ่งไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่ายอด 1,486 บาท 32 สตางค์ชำระภายในวันที่ 24 เดือน 2 อันนี้วันที่ 22 เดือน 2 ครับ ผมก็จะชำระด้วยโทรศัพท์มือถือไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะก็จะเริ่มทำรายการเลยนะครับเหตุที่เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ชำระ ค่าไฟฟ้าได้เนี่ยเพราะผมเป็นสมาชิกบริษัท Good Top Up แล้วก็ซิมนี้ลงทะเบียนไว้กับ Good Top Up นะครับผมก็จะเริ่มทำการชำระเลยครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณสุบิน เติมเงินกด1บัตรเงินสดกด2ชำระบิลกด 3ชำระบิลกด
กด 3 กด 1
1 ประวัติการสาธารณูปโภคกด01
0 1
การไฟฟ้านครหลวงกด01
0 1
การไฟฟ้านครหลวง หลังเสียงสัญญาณ กรุณากดบัญชีแสดงสัญญาเลขที่9หลัก
ผมก็มาดูบัญชีสัญญาณ 9 หลัก 0 1 0 0 9 9 8 8 7
หลังเสียงสัญญาณ กรุณากดเลขที่บนใบแจ้ง21หลัก
11 หลัก 2 1 8 1 1 4 9 4 7 1 1
กดยอดที่จะชำระรวมเสร็จสตางค์ตามด้วยสี่เหลี่ยมเช่นชำระยอด107 บาทให้กด10700สี่เหลี่ยม
1 4 8 6 3 2 สี่เหลี่ยม
กดเลขโทเค็น6หลัก
โทเค็น6หลักโทเค็นคือรหัสความปลอดภัย 6 1 6 6 5 4
การไฟฟ้านครหลวง บัญชีแสดงสัญญาเลขที่9หลักของคุณคือ0 1 0 0 9 9 8 8 7เลขที่บนใบแจ้ง21หลักของคุณคือ2 1 8 1 1 4 9 4 7 1 1ชำระบิลยอด 1,486 บาท 30 สตางค์ยืนยันกด1หรือวางสาย สถานะกำลังดำเนินการ
เรียบร้อยแล้วอาจารย์
อืม
คุยต่อ
ครับตอนนี้ก็ สถานะที่บอกว่าดำเนินการเนี่ยก็คือดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> แต่นี้ระบบมันก็รันไปตามระบบครับ
งั้นแปลว่าทำเกี่ยวกับมือถือธรรมดาง่ายมาก
ง่ายมากจบละ
แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับ
เพราะฉะนั้นคนทั่วไป ที่ไม่มีเน็ตก็ทำได้
ทำได้ นะครับทำได้ทุกที่ ตามทุ่งนาตามป่าตามเขาที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือทำได้หมดไม่ต้องสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่คือระบบของ Good Topup
ครับ
สุดยอดมาก
ครับ